ไทยฮุก คุณเคยเดินเข้าไปในตรอกที่เงียบงัน ที่ซึ่งเสียงลมเย็นๆพัดเหมือนกระซิบความลับเก่าแก่ แล้วทันใดนั้น คุณได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่จริง เสียงนั้นคืออะไรกันแน่ ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสถานที่แห่งนี้คืออะไร เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับความจริงที่คุณเคยเชื่อมาตลอดชีวิต Khwabon ki Gali ถนนแห่งความฝัน แสงจันทร์ส่องลงมาบนถนนแคบและเงียบสงัด กำแพงทั้งสองข้างชื้นและเย็นเหมือนหินที่ตายแล้ว เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปตามทาง ทุกก้าวเหมือนถูกสะท้อนกลับมาหา กลิ่นอับชื้นของน้ำเก่าลอยขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ เขาสูดลมหายใจแล้วรู้สึกเหมือนกำลังกลืนเงามืดเข้าไป ดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นแม้แต่เงาของมนุษย์คนอื่น สายลมพัดผ่านผิวหนังเหมือนนิ้วมือที่มองไม่เห็น เขาขนลุกตั้งแต่ต้นคอจนถึงสันหลัง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากมุมที่มืดที่สุดของซอย เป็นเสียงที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นชายหรือหญิง เขาหยุดเดินหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ริมฝีปากแห้งผากและเหงื่อเย็นเริ่มไหลลงบนหน้าผาก ในเงามืดมีบางสิ่งเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนเงาของร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ กลิ่นธูปที่ไม่ครึ่งดอกโชยมาอย่างกระทันหัน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ควันสีเทาลอยยวนรอบตัวเขา สายตาของเขามืดมัวลงชั่วขณะ จากนั้นเขาได้ยินเสียงประตูไม้เก่าๆดังแผ่วเบา เหมือนถูกผลักออกมาจากด้านในซอย เขาค่อยๆหันไปทางต้นเสียง แล้วเห็นประตูแคบสีดำที่ไม่ควรมีอยู่ตรงนั้น เขาก้าวเข้าใกล้ประตูด้วยแรงดึงดูดประหลาด กลิ่นอับเก่าผสมกลิ่นเน่าแรงขึ้นทุกที ฝ่ามือเขาสั่นเมื่อแตะบานประตู ไม้เย็นเหมือนน้ำแข็งกัดมือ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะที่แหลมและเบาดังขึ้นจากอีกฟากหนึ่ง เป็นเสียงที่ใกล้เกินไป เหมือนอยู่ข้างหูของเขาเอง หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นในชั่วขณะนั้น เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นข้างหูทำให้เขาถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ฝ่าเท้ากระทบพื้นหินเย็นแข็ง หัวใจของเขากระหน่ำเหมือนกลองที่ไม่มีวันหยุด สายตากวาดหาต้นเสียงแต่ไม่พบเงาใคร บานประตูสีดำตรงหน้ากลับค่อยๆเปิดออกเอง บานไม้เก่าขยับส่งเสียงเอียดอาร์ตยาวนาน เหมือนเสียงครางของคนเจ็บที่ถูกกักขังมาเนิ่นนาน ความมืดด้านในหนาทึบราวกับเป็นหลุมไร้ก้น เขายกมือแตะกำแพงข้างๆเพื่อประคองตัว ผิวกำแพงชื้นจนเหมือนกำลังจับเนื้อที่ยังอุ่น กลิ่นเลือดคาวๆแทรกออกมาจากช่องเล็กๆ มันทำให้ลิ้นเขาขมจนแทบจะอาเจียน สายลมที่ไม่ควรมีพัดออกมาจากในประตู เป็นลมที่เย็นจัดแต่เต็มไปด้วยกลิ่นเน่าและกลิ่นเถ้าธูปไหม้ เขาหยุดหายใจครู่หนึ่ง เหมือนร่างกายปฏิเสธที่จะรับเอาความชั่วร้ายเข้ามา จากความมืดลึกข้างในมีเสียงฝีเท้าแผ่วเบา เสียงเหมือนเท้าเปล่าที่เดินลากไปบนพื้นเปียก ทีละก้าวทีละเสียง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนเขารู้สึกเหมือนหัวใจจะระเบิด เงาร่างเริ่มปรากฏตรงขอบประตู ไม่ใช่เงาของมนุษย์ปกติ แขนยาวเกินไป ศีรษะเอียงข้างเหมือนถูกหักครึ่งทาง ดวงตาคู่หนึ่งลุกวาวในความมืด ไม่ใช่ดวงตาที่เต็มไปด้วยชีวิต แต่เป็นเหมือนช่องว่างดำที่สะท้อนแสงแปลกประหลาด เขาจ้องเข้าไปแล้วเหมือนถูกดึงดูดจนร่างกายชาไปทั้งตัว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เจ้ามาที่นี่ทำไม เสียงนั้นเหมือนมาจากหลายปากในเวลาเดียวกัน บางคำดังในหูบางคำดังในหัวใจ เขาพยายามจะตอบแต่ลำคอแห้งผาก เสียงใดๆไม่ยอมหลุดออกมา ริมฝีปากขยับแต่เหมือนถูกตรึงด้วยมือที่มองไม่เห็น เหงื่อเย็นไหลเข้าตาจนสายตาพร่ามัว ร่างเงาค่อยๆก้าวออกมาจากบานประตู ขาที่ยาวผิดรูปลากไปตามพื้นเสียงเสียดสยอง เล็บมือยาวแหลมขูดกำแพงจนเกิดเสียงกรีดแสบแก้วหู ประกายไฟเล็กๆกระเด็นจากผนังทุกครั้งที่เล็บเฉือนผ่าน เขาหลับตาแน่นพยายามกลั้นใจไม่ให้เสียงกรีดนั้นทำให้เสียสติ แต่ยิ่งปิดตาภาพในหัวกลับยิ่งชัด เขาเห็นถนนสายนี้เต็มไปด้วยศพที่ไม่มีหน้า ร่างเหล่านั้นนอนกองกันอยู่ในความเงียบ และทุกศพกำลังหันมามองเขาโดยไม่มีดวงตา เขารีบลืมตาออกมาแต่ภาพตรงหน้าก็แทบไม่ต่างกัน พื้นถนนเริ่มเต็มไปด้วยรอยเลือดที่ไหลออกจากกำแพง รอยเลือดค่อยๆซึมจนเป็นแอ่งใหญ่ กลิ่นคาวหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เขาพยายามหันหลังกลับเพื่อหนี แต่ถนนที่เขาเดินเข้ามากลับหายไป เหลือเพียงกำแพงสูงทึบที่ปิดทุกทาง ทางเดียวที่เหลือคือประตูดำตรงหน้า เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้รอบด้าน เหมือนถนนทั้งสายกำลังหัวเราะเยาะเขา เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกระแทกหัวใจ จนเขาต้องเอามือกุมหู แต่เสียงยังทะลุเข้ามาในสมอง เขาทรุดลงคุกเข่ากับพื้น มือสั่นจนควบคุมไม่ได้ สายตาเงยขึ้นมองประตูดำอีกครั้ง และพบว่าบานประตูนั้นได้เปิดกว้างจนหมดแล้ว ข้างในไม่มีความมืดอีก แต่เป็นแสงแดงสดเหมือนเปลวไฟที่ไม่มีควัน ร่างเงานั้นยืนอยู่กลางแสง มันยกมือขึ้นชี้ตรงมาที่เขา ทันใดนั้นพื้นใต้ตัวเขาเริ่มสั่นสะเทือน เสียงแตกหักดังมาจากทุกทิศ ถนนทั้งสายเริ่มแยกออกเหมือนโลกกำลังถูกฉีก เขาพยายามยันตัวลุกแต่แรงสั่นทำให้ร่างกายโอนเอ็น เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องนับร้อย ดังประสานกันเหมือนคลื่นมหึมาถาโถม เขารู้สึกเหมือนร่างจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ทุกเสียงนั้นตะโกนเรียกชื่อเขา เขากัดฟันพยายามไม่ฟังแต่เสียงยิ่งดังขึ้น ชื่อของเขาถูกขานซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนทุกสิ่งในซอยแห่งนี้รู้จักเขามานาน แม้ว่าเขาจะไม่เคยก้าวมาที่นี่มาก่อน เลือดจากกำแพงไหลเข้ามารวมรอบตัวเขา มันค่อยๆแผ่ซึมเป็นวงกลมแดงเข้ม และในเลือดนั้นมีใบหน้าคนมากมายปรากฏขึ้น ใบหน้าที่บิดเบี้ยวเจ็บปวดและคุ้นเคยเกินกว่าจะปฏิเสธ เขาตะโกนออกมาเสียงดังสุดชีวิต เสียงสะท้อนกลับมานับสิบเท่า ถนนทั้งสายตอบกลับเสียงของเขาด้วยเสียงร้องโหยหวน และในขณะที่เสียงนั้นกระแทกหูจนเกือบทำให้สติแตก บานประตูดำค่อยๆปิดลงด้วยเสียงครืดหนักหน่วง เขามองมันด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียงกรีดร้องรอบกายค่อยๆเงียบลงทีละน้อย จนถนนทั้งสายกลับคืนสู่ความเงียบสงัดอีกครั้ง เลือดที่แผ่ไปทั่วพื้นถนนแห้งหายไปในพริบตา เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง กำแพงสูงที่